สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาเจอกันอีกรอบในช่วงเช้านะครับผม วันนี้ก็จะมาลงสูตรร้อยบนนะครับชนแล้วมาก็เป็นสูตรเก่าในงวดก่อนนะครับ ก็จะมาคำนวณใหม่ ว่าจะได้ตัวเลขไหนนะครับที่จะมาหลักร้อยในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับผมก่อนจะไปดูสูตรคำนวณก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี มาดูกันเลยเนาะสูตรในงวดที่ผ่านมาหลักร้อยก็ มีเข้ามีหลุดนะครับไม่ได้เข้าทุกสูตรเสมอไป ตัวที่ชนมันก็ไม่ได้มานะครับเมื่อก่อนผมทำชนไว้สี่กับห้านะครับมันไม่มาเนาะมันออกแปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวที่มานะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เข้าอยู่สองสูตรหลุดไปสองสูตรนะครับ ดังนั้นผมก็จะคำนวณสองสูตรนี้เอาไว้ให้เป็นแนวทางว่ามันจะได้ตัวไหนนะ มันเข้าสูตรที่สองกับสูตรที่สี่นะครับเข้าสองสูตรนี้แหละสูตรที่สองกับสูตรที่สี่ สูตรที่สองก็ใช้ร้อยบนบวกสิบล่างบวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่ากับ x นะครับก็บวกกันไป หกตำแหน่งนะครับส่วนสูตรที่สี่ก็ใช้ร้อยบนนะครับบวกไปอีกเจ็ดตำแหน่งบวกอีกหกตำแหน่งเหมือนกันนะครับ มามาดูงวดใหม่เลยเนาะ เอาสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองเราก็จะใช้ ร้อยบนบวก ร้อยบนบวกสิบล่างนะครับ ร้อยบนเลขแปด บวกสิบล่างเลขแปด บวกสอง สองแปดสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด ได้สิบแปดก็นับไปหกครั้งเนาะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สูตรที่สองอันนี้สูตรที่สอง แปดเก้า ศูนย์ แปด เก้าศูนย์หนึ่ง สองสาม นะครับ ส่วนสูตรที่สี่นะครับผมเราใช้ร้อยบน บวกกันก็ร้อยบนกับเลขแปดนะครับ ใส่ไปเลยนะครับผม อยู่นี้เดี๋ยวไปเขียนผิดอีกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามตัวเลขตรงกันเลยนะครับไม่มีตัวไหนที่ไม่เหมือนกันเหมือนกันทุกตัวแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามหกตัวนี้นะครับ ที่จะมาหลักร้อยบนในงวดถัดไปนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนนั่นเองนะมันเยอะซะเหลือเกินเนาะหกตัวนะครับ ก็เลือกยากอยู่แต่ลองดูสูตรที่เหลือนะมันจะมีตัวไหนที่มันจะ กลับเข้ามาเดินไหมนะผมจะลองดูสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งสิบบนบวกหน่วยล่าง สิบบนบวกหน่วยล่าง ในสูตรที่หนึ่ง สิบบนเลขหนึ่งบวกหน่วยล่างเลขแปด บวกเก้า คงที่นะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบวันนี้ได้สิบแปดเอ้าได้ตัวเลขเดียวกันอีกนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สูตรที่หนึ่งก็ได้ตัวเลขเดียวกันอีก แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามเดี๋ยวลองดูสูตรที่สาม สูตรที่สามนะครับก็ใช้สิบบนบวกสอง สิบบนเลขหนึ่ง บวกสอง บวกสองคงที่ได้สาม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าไอ้สูตรที่หลุดไปมันจะกลับเข้ามาเดินต่อไหมนะครับผมจะยึดสูตรที่มันยังเดินอยู่นะครับ คือสองสูตร สูตรที่สองกับสูตรที่สี่จะยึดสองสูตรนี้นะตัวเลขมันยังเหมือนเหมือนกันเลยนะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เดี๋ยวลองมาดูหลักร้อยอีกสักสูตรนะครับนี่ก็สูตรเก่าฟันธงร้อยบนชนและมาในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ หลักร้อยบนตัวเดียวของเรามันไม่เข้านะครับแต่ว่าสูตรที่เป็นสามตัวนะมันเข้านะครับ นี่ไอ้สูตรที่เป็นตัวเดียวหลักร้อยมันไม่เข้านะครับมันออกแปด แปดหนึ่งหนึ่ง ตัวที่เข้าคือสูตรนี้นะสูตรที่หนึ่งนี่นะครับที่เข้า หลักร้อยสูตรสามตัวนี้เข้า เดี๋ยวจะลองคำนวณดูนะครับมันจะได้ตัวไหน สูตรที่หนึ่งมันใช้หลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่สองได้ผลลัพธ์ดอกเบี้ยบวกหนึ่งบวกสาม เดี๋ยวลองคำนวณดู จะได้ตัวไหน อันนี้ ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งก็เลขเจ็ด บวกสิบหน้าครั้งที่สอง สิบหน้าครั้งที่สองเลขหนึ่ง บวกร้อยท้ายครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่สองก็เลขเจ็ด อ่ะสามสามตัวเองเนาะ เจ็ดเจ็ดสิบสี่บวกหนึ่งสิบห้า ได้เลขห้า ห้าบวกอีกหนึ่งเป็นหก หก บวกอีกสามเป็นเก้า ห้าหกเก้านะครับ นี่ ได้ห้าหกเก้านะครับ ส่วนที่เป็นสูตรตัวเดียวผมจะไม่คำนวณ ปล่อยมันได้นะ ห้าหกเก้า ถ้ามาเทียบกับสูตรตัวนี้นะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม นะครับ มันจะมีตัวชนกันอยู่นะครับผม <laughs> มันจะมีตัวที่ชนกันอยู่ ก็คือเลขนี้นะครับ นี่ ตัวที่ชนกันอยู่ ทั้งสองสูตร ชนที่เลขเก้า ชนที่เลขเก้านะครับ ดังนั้นมันเป็นตัวเลขที่ตรงใจผมเลยนะครับผมบอกได้เลยว่ามันเป็นตัวเลขที่ตรงใจผมเลย มันไม่ได้มีแค่สองสูตรนี้เท่านั้นนะครับหลักร้อยมีเยอะกว่านี้ผมคำนวณตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลงให้แค่นั้นนะ มันชนที่เลขเก้าก็เป็นเลขที่ผมคาดไว้ว่ามันจะมาหลักร้อยนะครับ นี่ผมใส่ไว้เลยนะผมไม่ต้องไม่ได้ลังเล ไม่ได้ลังเลใจนะครับ <laughs> ใส่ไว้ก่อนอันดับหนึ่งนะครับหลักร้อยคือเลขเก้านะครับ จะมาไม่มานั้นก็อีกเรื่องนะครับ มันจะตรงใจท่านผู้ชมหรือเปล่านั่นก็ก็แล้วแต่ใครชอบไม่ชอบนะครับ แต่บังเอิญมันตรงกับใจผมนะครับ คือผมชอบหลักร้อยเลขเก้านะครับงวดนี้ แต่จะมาไม่มาก็ต้องไปรอดูในวันที่หนึ่ง กันยายนนะครับ คือสูตรที่ผมทำไว้มันชนเลขเก้าค่อนข้างเยอะนะครับไม่ได้มีแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นสูตรในงวดที่ผ่านมาแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็มีห้าหกเก้าเนาะห้าหกเก้า มันก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะนะครับแต่ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบไม่ชอบใครจะชอบเหมือนผมหรือเปล่า เดี๋ยวขอลองดูสูตรนิดนึงมันจะมีสูตรที่ ไอ้งวดโน้นนะชอบมาร้อยหน่วยบน มาร้อยหน่วยบนงวดก่อนนะไม่ไม่เข้านะหลุดออก แปดหนึ่งหนึ่งนะครับนี่หลุด ชอบมา สิบหน่วยนี่โอเคผ่านนะสิบหน่วยนี่ผ่าน ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมดูสูตรใหม่มาลงให้ทดแทนก็แล้วกัน หลักร้อยบนนะครับ เต็งหนึ่งของผมก็เลขเก้าเลยนะ เต็งหนึ่งเต็งสอง เต็งสามเต็งสี่ เต็งห้านะครับ ที่จริงเลขท้ายสองตัวล่างอ่ะผมก็มีอยู่ในใจแล้วชุดเดียว <laughs> ชุดเดียวเลยนะครับจะมีอยู่ประมาณสามชุดแหละที่ผมเล็งไว้นะ หนึ่งสองสามแต่ไม่รู้ว่ามันจะตรงไหมบางครั้งตัวที่เล็งไว้บางครั้งมันก็ไม่ออกนะ <laughs> ไม่ออกตัวอื่น ก็รอดูก็แล้วกันเนาะ หลักร้อยผมชอบเลขเก้านะไปรอลุ้นหลักสิบ หลักหน่วยก็แล้วกันนะครับว่าจะได้ตัวไหน มันก็ค่อนข้างยากนะครับที่เราจะมาคาดการถูกนะทั้งสามหลักเลยแบบตรงๆนี่ก็ยากอยู่ บางครั้งก็เข้าแค่หลักเดียวนะนะครับบางครั้งก็เข้าแค่หลักเดียว ดังนั้นท่านผู้ชมก็ลองดู สูตรไหนที่น่าสนใจก็ลองเอาไปจับกับสูตรท่านผู้ชมดูนะครับ โดยส่วนตัวแล้วหลัก หลักร้อยอะ น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ หลักร้อยบนผมมีอยู่สองตัวนะครับ มีอยู่สองตัว ที่เล็งไปเลยในงวดนี้หลักร้อยนะไม่มีตัวอื่นนะมีอยู่สองตัวแค่นั้นในใจนะครับถ้าไม่ใช่ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวแค่นั้นแหละนะครับ มีแค่สองตัวหลักร้อยไม่เยอะ หลักสิบก็มีอยู่พอๆกันแหละสองตัวสองสามตัวเหมือนกันกับหลักหน่วย อ๋อก็หลักร้อยก็น่าจะแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวสูตรใหม่ก็จะทยอยลงมาให้ดูเป็นแนวทางก็แล้วกันว่า มันมีสูตรไหนที่เป็นหลักร้อยที่ผมว่าไหมนะครับเดี๋ยวก็ค่อยๆว่ากันไปทีละหลักเนาะ ยังมีเวลาทันอยู่นะครับ ช่วงสุดท้ายก็ฝากคำเตือนไว้อีกสักครั้งนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับเป็นเพียงแค่ผลการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับผม ผลลัพธ์ที่คำนวณได้บางครั้งมันอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงนะครับตัวที่ชนบางครั้งมันก็ใช่ว่าจะมาเสมอไปนะครับ มันก็แล้วแต่คนชอบว่าชอบตัวไหนบางครั้งตัวที่ผมชอบมันก็ไม่มานะนะครับ งวดนี้ก็ลองดูใหม่เนาะนะครับหลักร้อยจะถูกหรือเปล่า ไปวัดผลกันในวันที่หนึ่งกันยายนนะครับไปวัดผลกันในวันที่หนึ่งกันยายน ก็รอดูสูตรในตารางนี้ก็ จะ ให้จนถึงวันที่สลากออกเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นชุดสรุปในวันที่หนึ่งกันยายนก็อาจจะอยู่ในนี้หมดเลยนะ ดังนั้น ท่านผู้ชมก็ติดตามไปจนถึงวันนั้นก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเลขเงินล้านงวดนี้มันก็ ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าจะมาทางไหนนะมัน สูตรมันบอกไว้อยู่ <laughs> นะครับว่ามันจะมาบนมาล่างนะมันมันมีชนกันชัดเจนนะครับ ก็รอดูอีกทีก็แล้วกัน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวก็ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ